สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เร่ขายของรักษาตัว ชะตาชีวิตแห้ว รีเจนซี่ หลังหายหน้า 15 ปี หากจะกล่าวถึงอดีตดาราตลกชื่อดังในอดีตที่หายหน้าหายตาไปนานหลายปี ก็คงไม่ขาดชื่อของแห้วปริธาน สังประเสริฐ หรือแห้ว รีเจนซี่ไปไม่ได้ ซึ่งเขานั้นก็ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นระยะเวลานานกว่า 15 ปี ก่อนที่จะกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศไทย ซึ่งชีวิตนั้นก็ผกผันจากตลกที่มีเงินเก็บหลักล้าน แต่ไม่ยอมโชคชะตา ได้เดินหน้าต่อโดยการค้าขายตามตลาดนัดทั่วไป และไปอยู่อเมริกาตอนนั้นต้องปรับตัวทำงานไม่ยากสำหรับเรา เพราะเรานั้นเคยทำงานมาหลายอย่างแล้ว แต่ก็มีคิดนิดนึง เพราะว่าตอนที่ทำงานในวงการนั้นก็ได้เงินเป็นแสนต่อเดือน แต่ตอนนั้นเราเป็นมนุษย์เงินเดือน ตกเป็นเงินไทยก็เดือนละประมาณ 70,000 บาท คือตั้งใจไปทำงานที่นั่นเลย ก็ทำให้ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิต เขาให้ทำอะไรก็ทำ ทำได้ทุกอย่าง เพราะก่อนหน้านี้การทำงานในวงการเราก็เคยทำงานมาแล้วกว่า 40 อาชีพ ก็เลยไม่รู้สึกว่าวันหนึ่งเราต้องมาทำงานอะไรในห้าง และเพราะว่าเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะส่งเงินกลับมารักษาแม่ทุกบาททุกสตางค์ เพราะอยู่ที่นั่นเราก็แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย และก็เป็นไปตามที่ตั้งใจเอาไว้ ในช่วงที่ไป 7 เดือน ก็ต้องเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แต่อยู่ไปอยู่มาก็เป็น 15 ปี จนกลายเป็นพลเมืองของอเมริกาไปแล้ว และตอนที่แต่งงานก็เป็นข่าวใหญ่ ตอนนั้นคือชีวิตขึ้นสู่จุดสูงสุด มีรายได้ต่อเดือนเป็นแสน ตอนนั้นงานเยอะ ซึ่งชีวิตตอนนั้นก็เป็นขาขึ้น มีเงินเก็บเป็นหลักล้าน แล้วก็เอามารักษาคุณพ่อ ก็ภูมิใจที่เงินทองของเรานั้นได้นำมาดูแลพ่อแม่ ในระหว่างนั้นเราก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่สบายเหมือนกัน ถามตัวเองว่าจะเอาเงินมารักษาใคร พ่อกับแม่หรือว่าตัวเอง ก็ตัดสินใจเอามารักษาพ่อกับแม่ เพราะถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีเราในวันนี้ ส่วนตัวเราก็ดูแลตัวเองไปก็ไม่ใช่ของง่าย ต้องดูแลตัวเอง อาหารการกินก็ต้องดูแลตัวเองมาโดยตลอด ช่วงที่ชีวิตขาลงทุกอย่างมันก็ลง เราก็ไปขายของตามตลาดนัด ถามว่าอายไหม คือเราเอาธรรมะเข้ามาช่วย เราก็ต้องรู้จักตัวเองให้ได้ รู้จักสิ่งที่ตัวเราเองเป็นให้ได้ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ